โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในแบบ Anime Adventure นะทุกคนนะ ทุกคนก็ Adventure นะอ่ะประมาณนั้นแหละอ่ะอืมวันนี้ผมจะมารีวิวฟรีเรนนะทุกคนนะอ่าซึ่งฟรีเรนเนี่ยครับทุกคนนะก็สามารถหาได้จากในตู้เลยนะครับทุกคนนะก็เป็นตู้อีเวนต์นะทุกคนนะก็ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนะก็มีโอกาสออกอยู่นะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนนะโอกาสออกนะครับทุกคนนะส่วนไอเซนก็หนึ่งในแปดหมื่นนะก็รอไปนะทุกคนนะเดี๋ยวผมได้ทำคลิปแน่นอนนะทุกคนนะก็จะมาสุ่มเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะอืม <coughs> อืมโอเคฟรีเรนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะทุกคนนะจากที่ผมไปเล่นๆมาดูนะครับทุกคนนะก็ใช้ได้เลยนะทุกคนนะเป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนนะซึ่งของ Evo ฟรีเรนนะทุกคนนะอยู่ใน shop นะทุกคนเป็นกระทานี่นะครับทุกคนนะอ่ากระทาของฟรีเรนเลยนะครับทุกคนนะก็ซื้อได้ในราคา ห้าพัน ดาวนะทุกคนนะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับทุกคนนะลงตาตาเดียวก็ได้แล้วนะทุกคนนะถ้าคนมี buff ร้อยนะทุกคนนะแต่ก็ถ้าใครไม่มี buff ร้อยก็สู้ๆนะครับทุกคนนะก็ชิวๆไปนะทุกคนนะอ่ะของ Evo ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะเพราะผมมี <coughs> มีฟรีเรนตัวตัวตัวเก่าอยู่นะครับทุกคนนะอ่านี่นะครับทุกคนนะนี่ของ Evo ก็ไม่แพงด้วยนะทุกคนถูกมากเลยนะทุกคนเป็นเบต้าที่ถูกมากนะทุกคนนะผมบอกเลยตัวนี้เบต้ามากเลยนะทุกคนนะอ่าไม่ใช่หรอกแม่งตัวอวยนะทุกคนนะแต่เก่งด้วยจริงเก่งจริงนะทุกคนนะตัวนี้เก่งมากๆเลยนะทุกคนนะสำหรับฟรีเรนนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะไม่ใช่ได้อะเก่งมากเป็นตัวตีแอร์ที่แบบตีหลายฮิตนะทุกคนนะคือตีหลายฮิตแล้วก็ตีเกาะดีขึ้นตีเกาะดีด้วยนะทุกคนนะเพราะตีหลายฮิตเนี่ยแหละนะครับทุกคนนะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่าว่าตัวในเกมเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะทุกคนนะไป let's go อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเลยดีกว่านะทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะฟรีเรนนะครับนะเออฟรีเรนเป็นตัวแอร์นะครับนะเออประมาณนี้ฟรีเรนนะครับเป็นตัวแอร์เป็นกายภาพเป็นตัวตีเวทนะทุกคนนะแล้วก็เป็นเอ่อธาตุสายลมนะครับนะประมาณนั้นเลยนะครับนะอืมธาตุลมนะครับนะอ่ะฟรีเรนมีอยู่เท่าไหร่แปดขั้นนะทุกคนนะฟรีเรนมีแปดขั้นนะทุกคนนะเออก็ใช้ได้เลยทุกคนนะแล้วฟรีเรนก็นี่วางหนึ่ง สอง สาม สี่นะทุกคนนะวางได้สี่ตัวนะทุกคนสำหรับฟรีเรนถือว่าใช้ได้โกงใช้ได้เลยนะทุกคนนะเพราะแบบคิดดูดิคุณวางฟรีเรนสี่ตัวแล้วแบบสแปมยิงสแปมยิงอ่ะโอ้โหแล้วลดเกาะโคตรโคตรดีเลยนะครับทุกคนนะอืมอ่ะโอเคนะอ่ะเราขายออกนะครับทุกคน โอเค ฟรีเรนนะทุกคนนะมีแปดขั้นเนาะก็อย่างที่พูดไปแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะขั้นที่ศูนย์นะทุกคน damage อยู่ที่ เจ็ดพัน นะทุกคนนะแล้วลืมบอกไปนะทุกคนนะเลเวลอยู่ที่แปดสิบเก้านะทุกคนนะก็คือยังไม่ได้เพิ่มเลเวลไปสุดหนึ่งร้อยนะทุกคนนะ damage อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ถ้าเพิ่มไปสุดแล้วก็น่าจะประมาณแบบ เออ เจ็ดพัน หรือ แปดพัน เลยก็ได้นะครับทุกคนนะอ่ะ โอเค ขั้นแรกนะทุกคนนะเพิ่ม damage ไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะทุกคนนะอ่าแล้วก็ตีหกวิเท่าเดิมนะทุกคนนะระยะเพิ่มไปที่ยี่สิบเจ็ดนะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะทุกคนเอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย นะทุกคนอัพไป อืม อ่ะ โอเคขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่ม damage ไปที่ สองหมื่นสี่พัน นะทุกคนนะความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะระยะเพิ่มมาที่สามสิบนะทุกคนนะใช้ค่าที่ สองพันสองร้อย นะทุกคนนะอัพไปนะ โอ้อันนี้ก็คือค่าวางถูกนะทุกคนนะค่าวางถูกประมาณ พันสองร้อย ก็ได้ตัวหนึ่งแล้วทุกคนนะเออก็ถือว่าโอเคนะทุกคนนะแบบต้นเกมนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะทุกคนนะอ่ะ ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปมีท่าใหม่นะทุกคนนะ Lightning Magic นะทุกคนนะอ่าเป็นพลังแสงนะทุกคนนะ Lightning Magic นะถ้าอ่านผิดยังไงต้องขอประทานอภัยนะทุกคนนะคอมเมนต์เตือนได้นะทุกคนว่าเออคำนี้ออกอ่านว่าอะไรนะทุกคนนะเออผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะทุกคนนะอ่าก็จะอ่านตามที่ ความเข้าใจเรานะทุกคนนะความเข้าใจของตัวผมนะครับนะอ่า โอเค ขั้นต่อไปนะทุกคนนะเพิ่ม damage มาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะทุกคนนะความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะทุกคนนะระยะเพิ่มมาที่สามสิบสองนะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะทุกคนเอาไป นะมีท่าใหม่ไหนลองโจมตีดิไหนฟรีเรนลองโจมตีดิ อ่าฟรีเรน เหมือนเป็นการใช้สายฟ้านะทุกคนยิงออกไปนะทุกคนนะอ่ารวบรวมสายฟ้าไปที่กระทานะทุกคนนะแล้วปล่อยออกไปนะทุกคนไซมอนนะก็ประมาณสามฮิตได้นะทุกคนประมาณสามฮิตได้นะครับประมาณสามฮิตสี่ฮิตเนี่ยแหละนะครับทุกคนนะอ่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะทุกคนนะแต่ขั้นสุดท้ายนี่เขาบอกว่าห้าฮิตเลยนะทุกคนนะถือว่าโกงใช้ได้เลยนะทุกคนนะอ่าแค่นี้ก็ สามสี่ ฮิตแล้วแหละน่าจะห้าฮิตเลยมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่น่าจะสี่ฮิตนะทุกคนนะน่าจะสี่ฮิตประมาณสี่ฮิตนะหรือไม่ก็สามฮิตนะครับทุกคนอ่า ขั้นต่อไปขั้นที่สี่เพิ่มได้ไปที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะทุกคนนะแล้วก็ระยะไอ้ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะทุกคนจาก ห้า ไอ้ หกจุดห้า ไอ้ หกจุดสอง นะทุกคนนะเหลือ ห้าจุดเจ็ด นะครับนะเพิ่มระยะมาที่สามสิบสี่นะทุกคนนะแล้วก็ใช้ค่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่ห้าเพิ่มได้ไปที่ เจ็ดหมื่น แล้วนะทุกคนนะถือว่าแรงใช้ได้เลยทุกคนนะแล้วก็ ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วิเท่าเดิมนะทุกคนนะแล้วเพิ่มระยะมาที่สามสิบเจ็ดนะทุกคนนะใช้ค่าไปที่ เจ็ดพัน อัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่หกเพิ่มได้มาที่ แปดหมื่นแปดพัน นะทุกคนนะ แล้วความเร็วการโจมตีอยู่ที่เท่าเดิมนะทุกคนนะ เพิ่มระยะมาที่ สี่สิบสอง เลยนะทุกคนนะ อ่า เป็นท่าใหม่นะทุกคนนะ ไม่รู้อะไร magic อะไรทุกอย่างนะทุกคนนะอุ้ยระยะผมถือว่าตัวนี้ระยะไกลมากๆเลยนะทุกคนนะ อ่า อ่าใช้ค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะทุกคนอ่ะไปไหนลองดูการโจมตี มันเป็นการรวมไล่ไล่เวทใส่คาถาทุกคนนะไล่เวทใส่คาถาแล้วรวมพลังเวททั้งหมดไปนะทุกคนนะไว้ที่คาถาแล้วก็ปล่อยออกไปนะทุกคนนะน่าจะประมาณสักห้าฮิตได้เลยนะทุกคนขั้นนี้ห้าฮิตนะครับทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะถือว่าดีใช้ได้เลยมันโกงเลยดีกว่าทุกคนนะเพราะตีเร็วด้วยนะทุกคนนะห้าวินี่ผมจัดว่าตีเร็วแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าแบบตีแค่นี้ก็โอเวอร์แล้วนะทุกคนนะเอาลืมบอกไป stat ของผมนะทุกคนนะเออระยะเป็น S S S เลยนะทุกคนนะเป็น S สามตัวนะทุกคนนะส่วนที่เหลือก็เป็น A ปกติเลยนะครับ อืม ขั้นต่อไปขั้นที่เจ็ดนะทุกคนลองขั้นสุดท้ายนะทุกคนนะลองจากขั้นสุดท้ายก็ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะทุกคนนะอ่าแล้วก็ความเร็วการโจมตีจาก ห้าจุดเจ็ด วิเป็น ห้าจุดสาม วินะทุกคนเพิ่มระยะมาที่ สี่สิบห้านะทุกคนนะใช้ค่าไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะไป ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายเพิ่มได้มาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะทุกคนนะอ่าแล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ ห้าจุดสาม วินะทุกคนนะเพิ่มระยะมาที่สี่ สี่สิบแปด เลยนะครับทุกคนนะโอ้ไกลมากเลยนะทุกคนนะนู่นเกือบถึงนู่นน่าจะถึงสะพานแล้วแหละนะทุกคนนะอ่าแล้วใช้ค่าไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อัพไปนี่ ถือว่าแบบตัวโอเวอร์มากเลยนะทุกคนนะไหนลองโจมตีดินี่แม่งถึงถึงนี่เลยนะทุกคนนะไกลมากเลยนะทุกคนนะอ่าแล้วก็เป็นตัวตัวนี้ลงอีเวนต์ได้เลยนะทุกคนนะตัวนี้ลงอีเวนต์แล้วโกงมากนะทุกคนนะ damage เยอะมากเลยนะทุกคนนะอ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับ buff ของฟรีเรนนะทุกคนนะฟรีเรนนะทุกคนนะ buff ฟรีเรนนี่ที่ควรใช้นะทุกคนนะ ถ้าเป็นไปได้นะทุกคนนะแล้วแบบแบกได้เกือบทุกสถานการณ์แล้วไปได้ทุกเกือบอีเวนต์เลยนะทุกคนนะผมแนะนำเป็น unique เลยนะทุกคนนะ unique ถึงแม้ฟรีเรนอาจจะตีได้แค่ตัวเดียวอาจจะวางได้แค่ตัวเดียวแล้วทุกคนนะแต่ด้วยความที่ว่าคือฟรีเรนอ่ะคือค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรตัวนางค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะทุกคนนะแล้วด้วยความที่ว่าตีหลายฮิตนะทุกคนนะมันเลยดีนะทุกคนนะแล้วมันตีแรงมากเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงผมจะหามารีวิวให้นะทุกคนนะเหมือนมีผมมีคนรู้จักอยู่นะทุกคนนะก็เขามีฟรีเรน unique เนาะเดี๋ยวเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะทุกคนนะแต่ช่วงนั้นผมก็ไปเล่นกับเขาก็เขาก็แบกได้โอเวอร์มากเลยทุกคนนะแบบแบกโอเวอร์มากนะทุกคนนะโซโล่สบายเลยนะทุกคนนะอ่าก็จะ damage ประมาณเกือบประมาณล้านล้านละล้านหนึ่งได้เลยนะทุกคนนะต่อฮิตอ่ะถือว่าโกงใช้ได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็ระยะไกลนะครับทุกคนนะก็ถือว่าดีเลยนะทุกคนนะอันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นนะทุกคนนะครับครับความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะก็อยู่ที่ความชอบทุกคนว่าทุกคนจะเอาไปทำอะไรนะทุกคนนะบางคนอาจจะไปลงเอ่อ เอ่อไอ tournament บางคนจะไปลงเอ่อไอหอคอยร้อยชั้นนะทุกคนนะอ่าแล้วบางคนอาจจะไปลงอีเวนต์นะทุกคนแต่ส่วนมากผมก็อยากลงอีเวนต์ซะส่วนใหญ่นะทุกคนนะเพราะว่าอีอีเวนต์นี้ผมอยากได้เอเซนนะทุกคนนะก็แนะนำเป็น unique เลยนะทุกคนนะสำหรับใครและถ้าใครที่อยากเอาเป็นตัวแบกนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยสำหรับฟรีเรนนะครับดู unique นะครับทุกคนนะหาให้ได้นะทุกคนขอให้โชคดีนะ buff ต่อไป buff ที่สองนะทุกคนนะที่ผมจะแนะนำนะทุกคนก็คือ ดี วาย นะทุกคนนะอ่าดั้งเดิมเลยทุกคน ดี วาย เนี่ยเป็น buff ที่ เออเป็น buff ที่ดีของมันอยู่แล้วนะทุกคนนะเป็นกลางๆเลยเป็น buff ที่แบบ เออไม่มีอะไรเทียบได้นะทุกคนเพราะว่า buff มันไม่มีอะไรเสียเลยนะทุกคนนะมีแต่ข้อดีนะทุกคนนะก็คือ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตีเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงนะทุกคนนะลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็ถือว่าไกลมากๆเลยนะทุกคนนะก็แบบ over ดีนะทุกคนนะมันมันตีไกลตีแรงตีเร็วด้วยนะทุกคนนะก็แบบวางได้สี่ตัวครบเลยนะทุกคนอาจจะลงได้อีเวนต์หลายอีเวนต์หน่อยนะทุกคนนะแต่อาจจะแบกใครได้ยากนิดหนึ่งอาจจะเป็นตัวแบกได้ยากนิดหนึ่งนะทุกคนนะแต่ด้วยความที่ว่ามันลีมันดีของมันอยู่แล้วนะด้วยตัวของฟรีเรนมันดีของมันอยู่แล้วนะครับนะก็โอเคเลยนะครับนะอ่า ส่วน buff ต่อไป buff ต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำอีก buff หนึ่งนะทุกคนก็เป็น sniper นะครับทุกคนนะ sniper ไปเลยนะครับทุกคนนะ speed ก็ speed นี่ไม่แนะนำเพราะว่าฟรีเรนตีเร็วอยู่แล้วนะทุกคนนะฟรีเรนไม่ต้องการให้มี God speed เพราะว่าฟรีเรนมาตีเร็วแล้วมันจะลดน้อยนะทุกคนอาจจะลดได้แค่ประมาณสี่วิแหละนะทุกคนประมาณแบบมีสักสี่วิก็อาจจะลงตีประมาณสี่วิก็ได้นะทุกคนนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะทุกคนนะเอาเป็นระยะดีกว่านะครับนะก็มาสาม buff นี้นะทุกคนที่ผมแนะนำนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู buff กันเลยดีกว่านะแสนสี่นะทุกคนนะ damage อยู่ที่แสนสี่นะทุกคนนะอ่ะวินดี้เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะไปวินดี้ไปสามตัวนะครับทุกคนนะกด buff ไปนะครับทุกคนสามตัว อ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองแสนแปดนะทุกคนนะ over ดี over สุดๆเลยนะทุกคนสองแสนแปดนะทุกคนนะใช้ได้เลยนะทุกคนนะ damage over ดีมากๆเลยนะทุกคนนะแล้วคิดดูคุณวางแบบวางสี่ตัวนะทุกคนนะ damage ล้านกว่านะทุกคนนะแบบเกือบล้านนี่เกือบล้านเอ้ยล้านกว่าเลยนะทุกคนนะตีสี่ตัวนะทุกคนก็ล้านกว่าก็แบบ over แล้วมอนก็กรีดร้องแล้วนะทุกคนนะโอเคประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับฟรีเรนนะทุกคนนะโอเค สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะทุกคนนะสำหรับฟรีเรนนะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับทุกคนนะ และ จะได้เป็นกำลังใจในการเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ของผมด้วยนะทุกคนนะอ่ะโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนนะ see you again next time Bye ขอให้วันที่ดีครับ